ถึงกลัวก้าวไกลวะ
ช่อจะบอกให้ว่าอะไรสุดโต่งในประเทศนี้
คือ
พรรคการเมืองที่ได้อันดับหนึ่ง มีแคนดิเดตนายกที่เป็นที่ยอมรับกว้างขวางทั่วประเทศ ถูกผลักให้ไปเป็นฝ่ายค้าน อะไรที่สุดโต่งการเลือกตั้งของประชาชนที่ประชาชนเดินเข้าคูหาหวังว่าจะเอารัฐบาลเดิมเอาลุงกลับบ้านเอาฝ่ายค้านพลิกกลับมาเป็นรัฐบาลเพื่อบริหารประเทศเพราะว่าเก้าปีครึ่งที่ผ่านมาเขาพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ work แต่สิ่งนั้นก็ไม่เกิดขึ้นเสียงของประชาชนไม่มีความหมายอันนั้นน่ะคือสิ่งที่เรียกว่าสุดโต่ง
สุดโต่ง
นั่นคือสิ่งที่ว่าสุดโต่งแต่ทำไมก้าวไกลซึ่งบอกอยู่เสมอว่าฉันไม่ได้สุดโต่ง ก้าวไกลกับกับ ไทยสร้างไทย ไทยสร้างไทยบอกว่าเฮ้ย แก้หนึ่งหนึ่งสองต้องมาคุยนะเราก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันก้าวไกลบอกว่าเราจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเราเสนอกับประชาชนไปแล้วเราต้องทำถามว่าต้องฆ่ากันไหม แล้วทำไมไทยสร้างไทยทำได้อะแล้วทำไมพรรคอื่นทำไม่ได้
ก็ไม่ต้อง
อืม
แล้วเราต้องไปกดคอบอกไทยสร้างไทยว่ามึงมีแค่หกเสียงมึงต้องมาแก้หนึ่งหนึ่งสองกับกูทำปะ ก็ไม่ได้ทำพรรคไหนก็พรรคนั้นเราจะไปบังคับให้พรรคอื่นมีนโยบายเหมือนเราได้ไงถูกไหมใครก็มีเสียงเท่าไหร่คุณก็ต้องสู้ไปตามนั้นไปพูดคุยกันในสภาเชิญชวนให้คนอื่นเขามาโหวตให้กับกฎหมายของคุณมันก็เป็นไปตามนั้นแต่ทำไมถึงต้องกลัวก้าวไกล
อืม
ช่อคิดว่าเหตุผลเดียว ก้าวไกลเนี่ย ทำการเมืองที่เรียบง่ายและซื่อตรงที่สุดแล้วแม่ง work
อืม อืม
ต่อให้คุณเกลียดก้าวไกลแค่ไหนคุณก็ต้องยอมรับว่าก้าวไกลชนะอันดับหนึ่งมาโดยไม่ได้ซื้อเสียงสักบาท
อืม
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในการเมืองไทย
ครับ
อืม
จะบอกว่าดิฉัน overclaim ก็ได้นะก็ลองไปพิสูจน์กันดูแล้วกันว่าจริงหรือไม่จริงไม่เป็นไร ก้าวไกลบอกว่ามันต้องมีสิวะพรรคการเมืองที่ไม่ต้องมีหัวคะแนนไม่ต้อง พึ่งมุ้งใหญ่อิทธิพลบ้านใหญ่ ก็หาเสียงกันตรงๆแบบนี้แหละ มีนโยบายแบบนี้มีจุดยืนทางการเมืองแบบนี้ มีแคนดิเดตนายกคือคนนี้
อืม
มีสโลแกนสำคัญมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงตรงไปตรงมา
ฮะ
เลือกไม่เลือก ประชาชนสิบสี่ล้านคนบอกเลือก
อ้าว
เพราะว่ามันได้ทำลาย ตรรกะที่คนที่เล่นการเมืองมาตลอด ห้าหกสิบ ปีในประเทศนี้เคยเชื่อลงมาอย่างสิ้นเชิง
ถูก